นี่คือการแข่งจับโปเกมอนในซาฟารีโซนในเกม Minecraft Cobblemon กติกาการแข่งมีผู้เล่นทั้งหมด 4 คน รับบทเป็นโปเกมอน hunter จะได้รับซาฟารีบอลคนละ 50 ลูก โดยเราจะแข่งขันกันทั้งหมด 3 รอบ รอบละ 10 นาที เพื่อวัดกันว่าใครจะทำคะแนนได้เยอะที่สุด โดยผู้เล่นจะต้องเก็บแต้มจากการจับโปเกมอน ซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวจะมีความ rare แตกต่างกัน และมาบวกกับเลเวลโปเกมอนที่จับได้ โดยคิดจากเลขข้างหน้าสุดที่เป็นเลขหลักสิบ ในซาฟารีโซนแห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็น 6 โซน โซนป่า โซนบึง โซนทะเลทราย โซนหิมะ โซนภูเขา และโซนดินแดนพิศวง แต่การจับมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น ที่นี่เราไม่ได้เป็นแค่ผู้ล่า เพราะโปเกมอนในซาฟารีสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้ หากใครพลาดท่าจนตัวแตก โปเกมอนและไอเทมทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์ทันที แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ยังมีกฎเหล็ก 3 ข้อ 1. ห้ามจับตัวซ้ำ 2. ห้ามขี่โปเกมอน และ 3. ห้าม battle กับโปเกมอนในซาฟารีทุกกรณี และช่วงท้ายสุดโปเกมอน hunter คนใดกัน จะเป็นผู้ที่รอดชีวิตที่ทำคะแนนได้สูงที่สุด โอเค เข้าใจกฎกติกาแล้วเนาะไปะงั้นเราไปลุยกัน มา
ไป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 
กด
3 2 1 ไป
ดุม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 ว้าว
ตืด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 ฮะเอ้ยโอบูทมาแย่งกูทำไม โอ้ไม่เงยทุเรศสัตว์
<laughs> นายต้องรู้สึกยินดีนะ ที่เรามาช่วยจับ
ไอ้ห่าช่วยจับผิดตัวดิ
ไอ้เหี้ยผิดจับผิดตัวไอ้เวนไอ้เวนไอ้ ดูแล้วมันน่าจะเก่งป่ะตรงเนี้ย
มันน่าจะหายากอยู่นะมึงเอาไปเถอะกูขี้เกียจละ
โอ้ my god
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
เฮ้ยเขาใหม่ก้อนแล้วอ่ะ
อยากตื่นเต้นด้วยคนได้ไหม
หูอะไรวะ
กูจะขึ้นไปได้หรือเปล่า โอ้ my god
โคตรพีคเลยเหรอ
พีคแล้วเหรอเกมเพิ่งเริ่มที่พีคก็เหรอ
มีใครพร้อมที่จะเน็ตหลุดแล้วบอกเริ่มต้นใหม่ดีไหมคะ
ไม่มีไม่มี
อย่า
อ๋อ ไม่มีเหรอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
คุณหาอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม
คุณหาอะไร
กูแอบแป๊บเดี๋ยวมันหากูเจอ
<laughs> ถึงก็แอบเลยเหรอ
เอางี้ถึงผมแพ้ผมก็โอเคนะรอบนี้เพราะผมได้เห็นสิ่งที่ผมอยากเห็นแล้ว
นั่นมันคืออะไรอะหนูอยากเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ย
ตืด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 
มันดูเป็นไปไม่ได้นะเพื่อนเอาจริง
คุณอยู่ไหน ผมอยากมีส่วนร่วมกับอีเวนต์นั้น
ไอ้เหี้ยพี่เอก
เฮ้ยตีกันเลยเหรอ เชี่ย
ขอโทษทีนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยมันได้แล้วเหรอ
ขอโทษทีนะจ๊ะผมเร็วกว่า
เชี่ย
มันได้อะไรอ่ะ
ทำไมกูปามันไม่โดนเลยวะ
อ้าวเซ็งคอมแล้วเหรอ
อ้าว โดนสเลน
อ้าว
คุณอยากให้ผมสานต่อหรือเปล่าคุณบอกผมได้นะ
ไอ้เวรเนี่ยกูไปหาตัวอื่นก็ได้
ไอ้เหี้ยบอลหมดก่อนแน่เลยกูว่านะแม่งจับยากชิบหาย
คุณจับปลาหมดเยอะจังวะ
รู้สึกว่ากูไม่น่ามาจับมันเลย
ผมยังเหลือ40ลูกอยู่เลย
เฮ้ยช่างหัวมันเถอะเซ็กคอมเนี่ยไม่จับแล้วไปแล้ว
พี่ได้แล้วสินะ
ได้แล้วดิ
พูดมา
ไม่ได้ได้อะไรบ้าเปล่าเซ็กคอมเลยนะมึงไม่ได้จับกันง่ายๆโอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยเยอะเยอะ
ชัดเจนไอสัตว์มึงจับได้แล้ว
ได้อะไรไม่ได้บ้า
นี่ไงนี่ไงเห็นประโยคนี้ป่ะ
เออใช่ละกูว่ามันใช่
ผมรู้จักพี่ดีผมรู้จักพี่มา50 ปีผมรู้
ไอ้เหี้ย
เฮีย50 ปี
ผมไม่เจออะไรเลยว่ะ
อยากได้อ่ะเซ็กคอมอ่ะแม่งเอ้ยจับยากไปอ่ะไม่เอาแล้วไป
ผมไม่เจออะไรเลย โอ้ยทำเป็นพูด อย่าให้เห็นนะ
5 นาทีสุดท้ายยังไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
สรุปแม่งจับแซคคอมได้ตัวเดียวแม่งนำโด่งเลย
เอออยากได้เหมือนกันนะเซ็กคอม
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูเห็นนะ
อย่าให้กูเห็นนะ
เออคำพูดคำจา สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไปกับพี่แล้วกันนะ
อย่ามายุ่งกับผมเลยฮะ
ผมจับอะไรไม่ติดเลยคุณ
บอลเกฟอ่ะบอลเกฟอ่ะบอลหลุด QC
กูตายสักรอบดีไหมเนี่ยเผื่อบอลมันจะดีขึ้น
ก็คงจะดีนะ
ก็ดีนะด้วยนะ
ผมก็อยากตายเหมือนกันตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเดินมาไกลเหลือเกิน เอ้าไอ้เหี้ยตรงนี้มันเรื่องเท่านี้เหรอเนี่ยกูตายดีกว่า
เชียร์3 นาทีสุดท้ายมอนยังไม่ครบเลย
โอ้โห3 ทีสุดท้ายมอนยังมีทั้งตัวเลยเนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะทำไมแบบกดวิ่งมันไม่เห็นวิ่งเลยอะ
กดวิ่งวิ่งวิ่งเพราะอะไรอาหารหมดเปล่า
อ๋อ มันหิว
เออ
อ้าวจมน้ำ
มีคนจมน้ำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่2 นาทีแล้ว
ทำไมได้ยินเสียงเหมือนชายนี่เลยอะ
อ้าว ใครจับได้ใคร
เชี่ยเขาเจอไชนี่กันแล้ว
เฮ้ย ได้ยินเสียงอีกแล้วอะ
Meanwhile.
เฮ้ย นี่ไง พอเดินผ่านแล้วได้ยินอีกแล้ว ไอ้นี่เหรอ ไหนอะ
โอ้
เฮ้ย ได้ยินเสียงอีกแล้วอะ ไอติมเหรอ มันอยู่ไหนอะ เอาใหม่เดินผ่านใหม่
ไหนไหนไหน
เฮ้ย เนี่ยไงได้ยินเสียงอีกแล้ว มันคือตัวไหนเนี่ย อ๋อตัวนี้ตัวนี้เจอแล้วเจอแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอมันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไง จับไม่ได้สิ จับสิ ติดสิ ติดสิ ติดสิ
สี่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 
สวดมนต์มีการสวดมนต์เกิดขึ้น
นี่แหละ เอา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 อุ้ยอุ้ย
30 วิว่าไง
อ้าอ้า
อ้า วหมดเวลา
เอามาเราเริ่มก่อนเริ่มมา
overboot จากซี overboot โชว์หน่อยสิ
ตรงนี้ไง
โอ้โห
เฮ้ย
โลตาดโอ้โ
โอ้ตา
ก็ดู
หไอ้
ชอบไหม
แลอยู่นะ
พวกมือสมัครเล่นเนี่ย
ก็ดูดีนะพวกคุณก็ดูดีนะ
ต่อไป
แคคเทิร์น
ไอ้ 5 คะแนนว้า
แคคตุส เฮ้ย
ว้าว
ดิกเกอร์บี
ไอ้ 5 คะแนน
เดีย16 คะแนนว่ะ
ไหนโชว์ดิแซคครอมของผมอะ
ไหนเซคอมาโชว์ดิ
เซ็ก คอมอะไรผมมีแต่ตัวกีกี้เนี่ยไปเลยเนี่ยบีดุก
โชว์ดิโชว์ดิ
ไหน
ไอ้เหี้ยมันจับมาหลอกมันจับมา
โอ้
เอา
หลอก
น้องน่ารัก
ผมเชื่อว่ารอ
4 คะแนน
เฮ้ยมีแต่กีกี้โอ้ย มาลิฟเนี่ยโอ้ยห่า4 คะแนนไปเลยปิกาจู
อ่ะปิกาจู
ไอ้เหี้ย
เขาต้องแอบเก็บตัวดีๆไว้ตัวสุดท้าย
จริงจริงจริง
อ่ะโชว์ดิโชว์ดิ
จะไปชนะยังไงเนี่ย
5 คะแนน
โชว์โชว์โชว์
เอาต้าแล 8 คะแนนเนี่ยฮะบวกกับ20 อีก20เป็น 10 คะแนนเนี่ยโอ
ไอ้เหี้ย 10 คะแนน
8 10
้
ไหนไหนไหน
ไหนโชว์ดิ
เซ็งเซ็งเซ็ง
เซ็งเหรอ
เซ็ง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 
ไหน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย บ้าแล้ว
ไอ้เหี้ย 70
เซ็งหน้า
เลเวล 70 17 คะแนน17
เลยเหรอ
กูสาเจอึ
คะแนนต งๆ
ไอ้เหี้ยเอ
กูสาเจอตั้งนาน้
ย
ตัวเดียว17คะแนน
ไอ้พวกมือสมัครเล่นเนี่ย
คุณว่าทำอะไรลงไปเนี่ยมันได้เนี่ย
ผมเซ็งเหลือเกินคนผมเซ็งอ่ะผมคานิวาย
อ้าว
เซ็งจริงๆครอดัน
โอ้โห
คอดอนว่ะ common
ว้าวว้าวว้าวบอนสลี่ล่ะ แล้วเปลิป้าล่ะคุณ
โอ้โห
ไอ้นี่ก็น่าจะ
โอ้
uncommon ป่ะ เฮ้ย common ว่ะ
ไอเวน อ่ะตัวท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอาอะไรจูมาจากไหน
เฮ้ยไลจูมาเนี่ย
จู
ไอ้นี่มายังไง
<laughs>
ไอ้เหี้ย31ว่ะ
โอ้สุดยอดเลยเว้ย
ไหนตัวอยู่ว่าไง
ไหนนะแคสตอรี่ว่าไง
ได้หนูจับได้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้หน้าตางงง
อุ้ย 42เลยเหรอ
อันโนนไอ้เชี่ยเอ้ย uncommon
อันคอมมอน
เฮ้ย
8 คะแนน
เฮ้ย
เย
ฮะ
โอ้เก่งนะ
้
อันนน
แล้วตัวนี้ล่ะแล้วตัวนี้ล่ะเหมียวสติ๊ก
ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ส่วนตัวนี้ก็
ก็เยอะนะ
ไปต่อไปต่อ
ต้องหน่อย
2 คะแนน
ก็ดูดีนะก็ดูดีนะ
เก็บแล้วตัวนี้ล่ะ
แล้วยังไงต่อล่ะ
โอ้โห
อุ้ย
เออ uncommon
ก็ไม่แย่ก็ไม่แย
โอ้โห
อ่าสวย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 
่
มารอบ2ไนท์ซาฟารี
เย้ย
ไฟมือซ้ายนะฮะ
เฮ้ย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 
เอ้ย
อะไร
ใช่เหรอวะ ดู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  ดูดูดู
เฮ้ยตัวอะไรตาแดงๆน่ากลัวไหนลองดูซิลองวัดก่อนซิเขาชื่อว่าโกดักคิดว่าเขาจะตีหนูตายไหม ลอง
<laughs> มันจะดุเหรอ
หน้าตามันดูดุ
โอเคได้ตัวหนึ่งละ อุ่นใจอุ่นใจอุ่นใจ
โอเคผมได้ตัวหนึ่งละ
เราคิดว่าโกดัสเนี่ยเป็นตัวที่แรไหม
แรแรแรมาก
ก็ว่าน่าจะแลนะ
แรงั้นกูขอแล้วกันนะ
เอ๊ะ
ไอ้แม่งเลยแม่งจังวะ
<laughs> เขาเรียกว่า ยา อันนั้นบอลใครอ่ะ
บอลใครวะบอลอยู่ไหนวะ
นี่เลยไอ้
ไปดีกว่า
พี่บูทำหนูเสียบอลไปฟรีๆ
พี่ไม่ผิดเราปาไม่โดนเอง
อ้าวติ๊กซ์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตาแดงๆวะ อัลฟาเหรอ
อัลฟาไม่มีคุณ ไม่ได้ใส่อัลฟาใจเย็น
เอาเหรอ ตัวนี้ล่ะ ใครร้องหูใครร้องหู
ได้แล้วเยี่ยม ติ๊กโอเค
ไอ้ห่า30ลูกจับไม่ได้มึงบ้าปะเนี่ย
เออนั่นแหละใช้ชดใช้กรรมบ้างจับได้แล้วเซคอมมาเอาอะไรอีก
เทพเหรอพี่เทพเหรอ เออ
ไอ้เหี้ย ดูมึงแค้นเนาะ
ใช่แค่เรายอมไม่ได้หรอกนะของแบบนั้นนะ
กูเนี่ยควรแค้นที่สุดเลย
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
มอนแลๆนี่มันหายากจังเลยนะ
เดี๋ยวนะคุณพูดแบบนี้ว่าคุณเจออะไรแรสินะมันคงไม่ใช่แรมันคงเป็นอันต้าแร
เปล่า บ้าบ้าที่สุด
<laughs> คุณอยู่ไหนอะคุณบอกผมได้ไหมเดี๋ยวผมเดินไปหา
อ่ามันติ๊กซะนะคุณผมไปดีกว่า
เออ <laughs> อยากติ๊กบ้าง
ไอ้ห่าเหลือบอลแค่ 2ลูกยังจับไม่ได้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหรอบนี้กูมีอะไรไปแข่งเนี่ย
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
เอางี้พี่เอก พี่เอกอยู่ไหนพี่เอกหนาวหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปหา
ไอ้ห่าบอลกูหมดแล้ว
ดูซิว่าจะใช้กี่ลูกในการจับ เฮ้ยเฮ้ยใครปัดปลาอัดหนูอ่ะ
โอ้โห หนูอะไร
หยุดนะหยุดนะ
อยู่ใคร
This is mine
<laughs> อ้าวโดนแย่งเหรอ
อย่า อย่า This is mine
เงียบเงียบไว้หนูเงียบไว้หนู
อ้า
<laughs>
No มันดีเหรอตัวนี้มันดีเหรอ
ไม่ดีไม่ดีให้พี่เถอะนะ ให้พี่เถอะนะ ไอ้ยี่ต้องเหลียวได้
ตัวอยู่ได้เหรอ
ผมมีวิธีหนึ่ง
ไม่นะ
เป็นเสียงร้องที่ดีนะผมชอบ
อย่าทำหนู อย่าทำนี่แน่
ป๊อก
โอ๊ย
ไหนวะ
ตัวนี้มันดีเหรอ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีให้พี่เถอะ
ไม่ดีไม่ดีแต่เอาจับทำไมล่ะ yes ได้แล้ว
ไอ้ห่าเอ้ยยังไม่เห็นได้อะไรบ้างเลยเนี่ยบอลหมดแล้ว
ยากจังเลยอ่ะตัวเนี้ย อ้าว
อ้าว
ยอมแพ้แล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอ
นะ ผมจะเอาสองตัวแล้วหากล่ะ
3 นาทีสุดท้าย
ไอ้ห่า3 นาทีสุดท้ายบอลกูไม่เหลือแล้ว กูไม่เหลือตั้งเสร็จตั้งแต่5 นาทีสุดท้ายเลยสัตว์เอ้ยเศร้า
อ้าวบอลหมดแล้วนี่นะ บอลหมดแแล้ว ได้ถ้าบอลหมดแล้วหนูก็จะไม่ทำให้ได้หรอกนะ
เตก อุ้ย
ฟังไว้ดีกว่า
ยา
นี่ไง
ยา
หินพลังจิต
ยา
เฮ้ย
ผีน้ำ
หินพลังจิตผีน้ำ
โอ้โห
บอลหมดแล้วค่ะ
บอลหมดแล้ว
ผมก็จะบอลหมดเหมือนกันนะคุณแต่ผมจับไม่ได้
บอลหมดแล้ว quest เพิ่งมา
อีกลูกเดียวเองอะ ผมหมดแล้วผมหมดแล้วผมบอลหมดแล้ว
ผมเหลือตั้ง19ลูกใจเย็นนะ
โอ้โหตัวที่แบบ ผมจับไม่ได้อะคุณ
mossyman บอกทีว่าตัวเมื่อกี้มันชื่อว่าอะไรนะ
เคลดิโอ
เทลดีโอไอสัตว์จริงปะเนี่ย
จริงเป็นกวางเป็นกวางเคลดิโอ
หนูจับจนแบบว่าบอลหมดไปแล้ว
จับไม่ได้คุณทั้งคู่เลยอะ
เศร้าจริงๆ
โอเคครบโอเคเติมตัวแรกครับ เลเวล47
เทีย
โอ้
โปะ
common
เล่ yes
โอ้
อุ้ยแร่
โอ ย
หัว10 เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย 10 คะแนนเลยเหรอ
10 คะแนนครับ10คะแนนอ่ะ55อ่ะเล่ yes 11 คะแนน
ขอโทษเย้
โห
yes ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไอ้เหี้ย
เมียรอบนี้เหรอโอบูจะชนะวะ
มาไป โอเค 9คะแนนอ่ะต่อ
ไอ้ห่า common
โหนัวๆบอกเลยรอบนี้นัว
ไป อ่ะ6คะแนนไปต่อไปต่ออ่ะตัวต่อไปเนี้ยเป็นตัวคูณ 2พลังจิต
ๆโอ้โห ยังรวย โอ้โห 50
ไอ้เหี้ย
ไป
โหเยอะสัตว์แต้ม
เป็น13ต่อไป
โอ้โหเน้นชนะบอกเลยรอบเนี้ย
คูณ2 ไปต่อ
เน้นชนะ
yes
โอ้โห
yes yes
ทีเดียวได้60 ค่ะ
บ้าปะเนี่ย
อ่ะ ekcaliber ไป
มาเล็กตัด
เนี่ยมาแลกตัด
มันก็ดูดีนะพี่นะ
นี่เข็ดไป
ไหนล่ะพี่เซ็กครอมที่ภูมิใจเมื่อกี้น่ะ
ไอ้เหี้ย6 คะแนนอ่ะอันนี้ตัวสุดท้ายแต่มันคูณ2
จริงไหมเนี่ยคูณ2เหรอ
คุณสองเลยเหรอ
เจ๊เฮียจูเดเปอร์
เย็ดแม่
ก็คะแนนดูสวยดีนะ 29อ่ะ
29 โอ้โหขี้หมาชิบหาย
ไหนไหนคุณมอสไหนโชว์ดิโชว์ดิไหน
ใครจะไปสู้มันได้ อ่ะ
7 คะแนน
What uncommon โหแล้วตัวนี้เวลโคตรน้อยเลยอ่ะ
4 คะแนน
4คะแนน
อันนี้ไปดึ๊ด
8คะแนน
อ่ะตัวนี้คูณสองเป็นผี
โอ้เมสมากุส
อุ้ย โอ้โหแล้วแม่ง
โอ้ย
เมส
เลเวล 40 ด้วย
มาโก
มาที
what what what
ฮะ common แล้วเราอ่ะ
จริงปะเนี่ย 2 คะแนนจริงเหรอ
เนี่ยมัวแต่มาแย่งของหนูไง
8 คะแนน
โอเคโคหมดแล้ว
มิสมาไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า27
อ่า
อ่ะ
มาต่อไป darkest tonlew 7คะแนน
อ๋อ7แล้วจริงเหรอ
นี่7 คะแนน
เฮ้ยอีโมก้า
4 คะแนนบวกอีก4เป็น8คะแนนครับ
Uncommon
เย้ตัวสุดท้าย
ไอ้เชี่ยรัดขอบ
อุ้ย
อันคอมมอนชัวร์เลยอ่ะ
uncommon
11 ครับ
เย้
โอ้โหโดริปาริว่ะ
โอ้
รู้สึกดีอะรู้สึกดีรู้สึกดีปะโอ้โหดูคะแนนพวกคุณเล่นอะไรกันเหรอเฮียยังไม่ถึง30กันเลยอ่ะเฮียพวกมือสมัครเล่นชิบหาย
ไอคนที่มันได้16 แต้มรอบแรกพูดมากนะ
ไอเวน
<laughs>
ไปลุยลุยลุย
เฮ้ย นี่มันปิ๊ปปี้ ปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้ปิ๊ปปี้
ลิปปี้เท่าไหร่หรือว่าอะไร
ปิปปี้ common นะปิปปี้ common นะ
เออ common นี่ไง
คอมมอนก็แย่แล้วปิ๊ปปี้
เออปิปปี้ common นะบอกไว้ก่อนใครมี shiny ผมไม่ได้ยินเสียงเลยผมไม่ได้ยินเสียงเกม
เฮ้ยไอ้เหี้ย shiny จริงด้วย เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยินนี่ไง ไอ้เหี้ยจะจับทำไมก่อนแต้มมันน้อยตัวนี้ไอ้ห่า อย่าจับได้นะมึงอาเชียเสือจับได้
ผมว่าไอเวนี่ common แน่นอนเลยว่ะถึงมันจะตัวใหญ่ก็ตาม
ไอเวน common
common common แน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยผมเสียบอลไป10 กว่า 5ลูกไม่ได้ทีตัวนี้ อ่ะถ้าดีไม่ได้ฆ่ากูเลย
<laughs> ฆ่ากูเลย
สมยอม
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นบู
ฆ่ากูเถอะ
ไอ้เหี้ย
สวายเหรอ
หนูจะไปทะเลทรายแล้ว หนูจะไปทะเลทราย รู้ไหมว่าหนูจะไปเจอใคร
เจอใครเจอใคร
ปาลาด ปาลาดกำลังรอหนูอยู่นะ เอ๊ะมันทางไหนล่ะเนี่ย ไหนไหนไหน ตัวนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย ไพลอเหรอ
ใช่ไพรอคล้ายๆเหมือนไพดามอน
ดีไหมนะ 30ไพดามอนนะไม่เอา
เฮ้ย ไม่ใช่ต้นหลิวมันอ่านว่าอินซินนารอ
อินซินาลอ
ไอ้สัตว์เลย
ใช่
คนละสปีชีส์เลย
ตัวนั้นเป็นตัว ultra rare นะอินซินนารออ่ะจับไว้
อะไรนะอีซิลลอ
ใช่ใช่ใช่เราไปหาต้นหลิวดูต้นหลิวเจอแล้ว
ใช่ ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ๊ย อันนี้น่าจับน่า คะแนนน่าจะน้อยแต่อยากจับตัวนี้น่ารักจัง เอา
ไหนวะ
เฮ้ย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 กลับมาเฮ้ยเฮ้ยไม่มันวิ่งหนีเร็วมากผมจับไม่ได้ หยุดหยุด
อยู่ <laughs> เป็นสิ่งที่ดีนะผมชอบ
เฮ้ยคุณมันจุกได้เก่งมากเลยตัวเนี้ย
มันหลบเก่งใช่ไหมมันเร็วใช่ป่ะ
พี่เอกช่วยจับหน่อยพี่เอกพี่ เอกพี่จับมันดิ
เอาไปเถอะ
พี่เอก นี่ก็ต้องเป็นเชอรี่ตัวเนี้ย
ไอ้เชี่ยมอสวิ่งไล่ถ้วยชายเฮียคนจีน
<laughs>
เยี่ยมพี่เอกช่วยด้วย
ติ๊ก โอเคติ๊ก
ไม่เห็นเจอปลาร้าของหนูเลย
ปลาร้า
มีคนหาปลาลาดไม่เจอ
เอ๊ะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ชื่อว่าโทซาเป็กเหรอ
โทสเปกอ๋อก็ดีนะ
เอ้ยเก่งนี่
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ชื่อว่ามัก
มัก
ไอ้เหี้ย
มักซ์
ไอ้ตัวนี้ห้ามอ่านกลับหลังเด็ดขาด
<laughs>
ทำไมนะ
โอ้ยกว่าจะจับได้มีถ้วยชาบ้าเอ้ย
ไม่เอาตัวนี้
ผมบอลหมดครับ
โอ้ my god
อะไรอะไรโอ้ my god อะไรโอ้ my god อะไร
นี่แน่ถึงไหมอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยผมเจอลาปาร์ด้วยผมเจอลาปาร์
หนูเจอแล้วปานของหนู
คุณเจออะไรคุณเจออะไรนะ
ผมเจอลาปาร์ผม
ของหนู
จับลาฟ้าไปแล้ว
เจอลาปาร์ ระวังนะ normal บินไฟต่อสู้
ไฟดินต่อสู้นอร์มอน
บินบิน
กูอยากจะบอกว่าทีมกูแม่งแบบคูณ2ทั้งทีมอะ
เนี่ย
จริงเหรอ
เขาจะพลิกเกม
จริงกูจะพลิกเกม
เสียงอะไรอ่ะ
ตายดิ
อ๋ เอาตัวนั้นเหรอ
อย่านะอย่ากูจับอยู่
ไอ้เหี้ย
ติ๊ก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 ไอ้ห่ากูยอมไม่เอาไป เดี๋ยวไฟจะติดตูดละ
อ้าว ว้ายว้ายช่วยด้วยน้องจิก
โดนเจ็กอ้าวเรียบร้อย
สกาโมลี่
ด้วยความซ่า
ไม่นะแล้วอย่างนี้ทุกตัวมันหายหมดเลยเหรอ
อือหือ
ปลาร้านของหนู
ได้ปลาร้าของหนูเรียบร้อยแล้ว
ปลาลาดของหนู อ่ะผมลูกสุดท้ายผมให้ตัวนี้แล้วกันนะ โอเคผมได้ละผมครบแล้วทุกคน
โอเคครบเหมือนกันนะไป
ยังไม่ครบเลยอ่ะ อ้าว
อ้าวมา
ไม่ครบไม่ครบ
สวัสดีจ้า
กูทีมกูคูณ2 ทั้งทีมกูบอกเลย
จ้า
อ้าวเฮ้ยเอ้ยมอนเข้าตัวเฉยเลยเพราะว่าเมื่อกี้ปาบอลเล่น <laughs>
อ้าวแม่งโกง
เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยขอเริ่มจากคะแนนคูณ2ก่อน
ไอ้เหี้ยคูณ2เย็ดขี้คูณ2
normal ครับ 6แต้ม
เบาๆนะโอบูทเบาๆ
เบาๆเหรออ่ะ
ไอสัตว์กูว่าแล้วแรง
แลครับเป็นประเภท normal ด้วยคูณ 2
โอ้โห
อ๋อ
15อ่ะ
โอ้โห
อันนี้น้ำเฉยๆ8คะแนนครับสุดท้ายละ7 คะแนนครับ
ว้าว
คะแนน
7คะแนน 44
นะโอ้โหเยอะนะ
สิ้นหวังแล้ว
เอ้
เยอะมากเลยนะ
ย กูทำเต็มที่แล้ว
44 เลยมึงบ้าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ <laughs> เอาวาง บอลเลย
เอาตัวไม่คูณ2ก่อนนะไปเลยปิ๊บ
ครับ ไอ้เหี้ยปิ๊บ common common
Common common
ไอ้เหี้ยอันต้า
common common
common common
แล้วอันไอ้เหี้ย uncommon ไอ้สัส
คอมอน
เอามาคูณ2อันนี้เท่าไหร่คูณ4ป่ะ
ทำไมมันนับด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแค่ลาตาโง่ๆเหี้ยแปดแต้ม
ไอ้เหี้ยไปอีบุย
อ้า
10 10
โอ้โหแม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ
อ่ะไอ้นี่ก็คูณ 2ไปเฮลาคอส
ไอ้เหี้ย
เยโด โอ้โห
เขาบอล
11
ไปคูณ2อีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมิวแทงโอ้โ
โอ้โห
ไอ้ห่า
ห
หิวนมเลยว่ะโอ้โห
โอ้ขี้หมาจังเอาตัวสุดท้ายแล้วมาคูณ2เหมือนกันไป
เหี้ยมีแต่คูณ2โอ้โห
โห
เหี้ย
20 คะแนนเอามาดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน20 โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไปดิ
ไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้ว
พวกมึงสองคนเอาถ้วยมาเลยไป เอาไป
ทุกเอ
แม่งจับแทบตาย
ถามจริงนี่จับอะไรเนี่ย
เฮียผมเห็นมันแบบตั้งใจจับมากเลยนะตัวเนี้ย
เออเอาไปครับ
ไอ้เหี้ย
เชี่ยเดนริวไอ้สัตว์ของมอน
แม่งเอ้
5 คะแนน 5คะแนน
ย อ่ะต่อไปก็เอาเอพีออกมาสิ
เฮพิว
ต่อไปก็เป็นช่วงอุมะมุซุเมะรัวๆแล้วนะ
อุมามุสุเมะ
คอมมอน
6คะแนนหมดยัง
ไป
อุมามุสุเมะ
ไป
5คะแนน37
เนาะเนาะ
เออหนอจริงอะไรนะต้นหลิวโชว์ดิ
หนูไม่น่าซ่าเลยหนูเคยมีลาบาสหนูเคยมีเกลาดอส
อ่ะโชว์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 
มาแค่เคยมีไง
เคยมี
ถึงการร้องแมวร้องขอชีวิต
เย้อันนี้คือตัวที่หนูจับรัวๆเมื่อกี
โอ้โคตรเยอะ
มันคืออะไรมันคืออะไร
10 วิสุดท้าย
Uncommon วะ
Uncommon
12คะแนนมีอีกเหรอ normal อีกแล้ว
อ้าว
6คะแนนครับ
4 แต้ม6 แต้ม
โอเคยังมีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกเหรอ
เชี่ย
4แต้มครับ
4 แต้ม
33
13
ก็ไม่แย่
เฮ้ย
ก็ไม่แย่
นะ
ยังไง
นะ ไอ้ห่าหัก5 คะแนนโอ้โห
yes yes yes
ไอ้ห่าเอ้ย
ดีมากปิ๊บทำดีมากลูก
โอเคก็เป็นเกมที่ดีนะ
เออก็ใช้ได้นะ
เดี๋ยวเกมที่โอเค
เกมที่ดี
จีจีจี